ภัยการจราจร นะอุบัติภัยการจราจรเนี่ย เราต้องรู้สาเหตุมาก่อนนะครับรู้สาเหตุอุบัติภัยการจราจรมาก่อน นะ นี่ใช่ที่โรงเรียนเราหรือเปล่า เราก็มีการอบรมเรื่องการจราจร มาบ้างแล้ว ทีนี้การเสริมสร้างความปลอดภัยเนี่ยก็อาจจะปลูกฝัง เขาเรียกปลูกฝังจิตสำนึกใช่ไหม การเสริมสร้างความปลอดภัยหรือการป้องกันอะไรต่างๆเนี่ย ปลูกจิตสำนึก ให้ได้รู้ หนึ่งมีความรู้ นะบางทีต้องไปอบรมถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยการจราจรต้องไปอบรมการจราจรหรือให้เจ้าหน้าที่ หรืองานจราจร เนี่ยมา ให้ความรู้กับนักเรียน นะครับ บางโรงเรียนก็อาจจะ นำเสนอ หน้าเสาธง ทีนี้มาดูตัวบุคคลนะครับตัวบุคคลเมื่อเราได้รับความรู้นะสิ่งแรกนะครับ ตัวบุคคลแล้วทีนี้ความรู้ อะไรบ้างที่เราจะต้องนำมาเสนอ ในเรื่องของการจราจร เดี๋ยวนะยังหาดู ผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะต้องมีความรู้เรื่องการจราจรไหม ต้องมีนะครับต้องมี ทีนี้ความรู้นะครับความรู้ โดยทั่วไปควรมีความรู้กฎหมายจราจร ต้องมีความปลอดภัย รู้ เครื่องหมายจราจร สัญญาณจราจร และกฎหมายจราจร นะ เนี่ยผู้ขับขี่ยานพาหนะต้องรู้ดี รู้ดีกว่าผู้ใช้รถใช้ถนนนะเขาต้องรู้ดี สัญญาณไฟเป็นยังไงช่องเดินทางรถไปทางไหน นะรถที่ใช้เป็นรถอะไร นะเพราะนั้นต้องรู้ จึงต้องให้ผู้ขับขี่นั้น มีความรู้ต้องมีใบอนุญาต ใช่ไหม มีหรือยังพวกเราเนี่ยที่ ขับขี่รถกันเนี่ย นะต้องมีนะครับสำหรับผู้ที่ ใช้รถนะฮะ ทีนี้มันมี พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัย โอ้โหมากมายเลยนะผู้ขับขี่ ไอ้สายตาไม่ดี เป็นโรคตาบอดสี สุขภาพไม่ดี นะ พิการ ใช่ไหมมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยเยอะแยะ นะฝ่าฝืน นะผู้ขับขี่ใช้ความเร็วสูง เร่งรีบรีบร้อนประมาท นะเป็นพฤติกรรมมากมาย นะที่เหตุชนกันตูมหรืออุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย น่าจะลด แก้ให้ได้ นะ ขับรถโดยประมาทขับรถมี สารเสพติดใช้สารเสพติดขับรถเมาสุรา แล้วไปขับ นะพฤติกรรมเนี่ยไม่ปลอดภัยเยอะแยะเรามองเห็นแล้วอันตราย นะอันตรายมาก เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ ปฏิสัมปชัญญะของผู้ขับขี่เนี่ยหรือความรู้มันต้องบวกกัน นะความรู้กับไอ้สมรรถภาพสุขภาพร่างกาย นะร่างกายจิตใจด้วย นะพูดถึงจิตใจด้วยถ้าจิตใจไม่ดีไม่สบายอารมณ์ร้อน เกิดโมโหโทสะเหยียบอย่างเดียว นะก็อันตราย นะครับขับรถเร็ว อันนี้พฤติกรรมความไม่ปลอดภัย ทีนี้ขาดความรู้ความชำนาญก็เมื่อกี้เห็นรูปแล้วได้รับการอบรมแล้ว นะในเรื่องของการจราจร นะ ความบกพร่องทางร่างกายนี่เกิดขึ้นได้ ทีนี้ อันต่อไปในเรื่องของ อุปกรณ์ เราก็มองถึงยานพาหนะเลยนะ มองถึงยานพาหนะที่ไม่ปลอดภัย เก่าเกินไป ไม่เคยตรวจสภาพเลย นะทีนี้รถเวลาจะต่อทะเบียนต้องไปตรวจสภาพก่อน นะกฎหมายเขาออกมาดีแล้วนะบางคน อาจจะหลอกหรืออาจจะ สวมทะเบียนอะไรเงี้ยนะไม่อยากให้ทำนะ ทีนี้อารมณ์ของผู้ขับขี่ เกิดขึ้นได้ไหม บางทีอุบัติเหตุอาจจะเกิดอารมณ์ก็ได้ นะ ยั่วเกิน โมโหเกินหรือแบบว่า ระบายอารมณ์ในการขับขี่ นะที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ เมื่อเร็วๆนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุนะเพราะอารมณ์ นะ การละเมิดกฎหมาย นี่ผู้ขับขี่นี่ถ้าละเมิดกฎหมายนี่แย่มาก ฝ่าฝืนกฎหมายแย่มาก นะ กฎหมายจราจรเขาก็มีให้อยู่แล้วนะไปฝ่าฝืน แล้วก็ การฝ่าฝืนกฎหมายจราจร ทีนี้เราต้องรู้ดิอย่างเครื่องหมายจราจรเนี่ย เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวประมวลให้เธอดูหน่อยเนี่ย เครื่องหมายมันมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องหมายบังคับ ประเภทที่สองก็คือเครื่องหมาย เตือนหรือระวังอันตรายใช่ไหม ในนี่ประเภทบังคับก็คือห้ามใช่ไหม ประเภทที่หนึ่งอ่ะบังคับหรือห้ามทีนี้ประเภทที่สองเดี๋ยวมาดูประเภทที่สองนิดหนึ่ง เครื่องหมายเตือนหรือระวังเนี่ย มันก็มี เราต้องรู้ให้หมด นะโดยเฉพาะผู้ ขับขี่เมื่อกี้เราพูดถึงผู้ขับขี่นะก็ต้องรู้หมด แล้วก็สัญญาณ ตรงนี้ก็ต้องรู้ นะอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูในเรื่องของเครื่องหมาย ต่างๆนะเส้นทางขอบทาง ตรงนี้ เนี่ย โดยเฉพาะผู้ขับขี่ ต้องรู้นะ อะไรเป็นอะไรต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ ไม่ใช่ว่า มีใบอนุญาตขับขี่ แล้วไม่รู้เรื่องเลย นะครับ นะ หรือสัญญาณไฟต่างๆเหมือนกันนะสัญญาณไฟต่างๆได้เหมือนกัน ดูข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปในเรื่องของ สาเหตุการจราจร สาเหตุมีมากมาย ทีนี้เมื่อกี้เราเห็นว่าส่วนบุคคลเนี่ย ทำให้เกิดสาเหตุอยู่แล้ว เมื่อกี้คนขับขี่ยานพาหนะทีนี้ผู้โดยสารมั่ง เหตุเกิดจากผู้โดยสารมีไหม มี ผู้โดยสารนี่สำคัญนะ ในเรื่อง คึกคะนองความรีบร้อน ขึ้นลงรถอะไรพวกนี้ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ เก่าๆเดิมๆที่ว่า ต้องมีความรู้ในเรื่องของการ ขึ้นลงรถการรอรถที่ไหน การข้ามถนนอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเราเรียนตั้งแต่ช่วงชั้นที่หนึ่งแล้ว หรือปฏิบัติมาตั้งประถมแล้วนะ ให้เป็นระเบียบวินัยข้ามถนนตรงไหน ก่อนขึ้นรถควรทำอย่างไรลงรถทำอย่างไรนะพวกนี้นะ นี่สำคัญก็คือ แต่ถ้าไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ย จราจรจับแน่ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย การข้ามถนนบางคนยังเลินเล่ออยู่ นะหรือประมาท เลินเล่ออยู่ สมมติถนนกว้างอย่างภาพที่เห็นเนี่ย ถนนมันกว้าง เนี่ยเวลาข้ามถนนต้องมองทางไหนก่อน ถ้าถนนเลนเดียวถนนสองเลนสี่เลน นะไม่ใช่เดินข้ามวิ่งพรวดไปเลย นะแต่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ สะพานลอยทางม้าลายอุโมงค์ หรือทางข้ามนะทางข้ามต่างๆทีนี้สาเหตุข้อที่3ผู้ใช้ถนนนะครูย่อๆมานะ เพราะว่าหลายหลายอย่างที่จะบอก ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนรู้แล้ว นะอันนี้เอาแค่แบบ ทบทวน ผู้ใช้ถนน ไม่ประมาท ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร นะถ้าเข้าใจแล้วไม่ต้องจดก็ได้นะ สาเหตุ สภาพของยานพาหนะ ยานพาหนะเนี่ยมันมีหลายอย่าง นักเรียนลองดูที่ว่า รถที่วิ่งบนถนนเนี่ย รถที่วิ่งบนถนนเนี่ย มันมีลักษณะ หรือประเภทของรถอย่างไรบ้าง เพราะนั้นประเภทของรถเนี่ยโอ้โหมากมาย นะที่นี่ยานสภาพยานพาหนะจะต้องดีนะครับ นะต้องตรวจสภาพ นะสิ่งสำคัญก็ต้องตรวจสภาพ นะตรวจสภาพอะไรบ้าง สมมุติว่านักเรียน จะขอยืมรถคนอื่นมาใช้เนี่ย นะนักเรียนจะต้องรู้หนึ่งสภาพรถนะก็ลองเบรกดูก่อนนี้เบรกเป็นยังไงเหมือนกับรถเราที่ใช้ไหม นะหรือรถเราเองก็เช่นเดียวกัน นะต้องตรวจสภาพเบรกอยู่เรื่อย ยางมันเสื่อมหรือไม่ นะเบรกโดยปกติก็ ปีหนึ่งควรจะเปลี่ยนแล้ว ยาง ประมาณกี่ปี 2-3 ปี บางคนก็ 3-5 ปีแล้วแต่คุณภาพยางอีกนะ แล้วแต่คุณภาพยางยี่ห้อยาง ต่างๆ ยิ่งสภาพรถที่ใช้รับส่งนักเรียนน่ะ ต้องดีถูกต้อง ปลอดภัย นะไม่ใช่ว่าพอนั่งรถแล้วห้อยโหนกันบ้างมือยื่นออกมาบ้าง นะแล้วก็ไม่ชำรุด เพราะฉะนั้นความปลอดภัยต้องมีสูง โดยเฉพาะรถรับส่งนักเรียนนะครับ ดูสาเหตุอื่น ไม่มีกระจกมองหลัง มันเป็นส่วนเกี่ยวข้องของผู้ขับด้วย ตรวจสภาพรถนะ หน้าฝนก็ต้องมี ถ้าเป็นรถยนต์ก็มีเข็มขัดนิรภัยถ้ามี รถจักรยานยนต์ก็ต้องมีหมวกนิรภัยนะครับ อีกมากมาย นะที่เราไม่ได้กล่าวถึง ทีนี้ในเรื่องของอุบัติภัยต่างๆเนี่ย ถ้าบนถนนนี่จะมีอุบัติภัยมากที่สุดสถิติก็จะสูงที่สุดนะครับ อุบัติภัยการขนส่งเนี่ยสูงสุด เนี่ยดูสถิติได้ อันดับหนึ่ง ดูสถิติกว่านิดหนึ่ง นะเพื่อ เนี่ย จากการขนส่งสูงสุดเลย สาเหตุ อุบัติภัยการจราจรทางบก มากมายแล้วก็ ทำให้ เสียชีวิต และทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสถิติของการจราจรทางบกเนี่ย จะมีทุกวัน ทุกเดือนทุกปีหรือโดยเฉพาะ เทศกาล โดยเฉพาะเทศกาลจะมีสถิติเลยว่าอ้าวปีใหม่เนี่ย ดูที่จะดูที่ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นกี่รายใช่ไหม แล้วก็ บาดเจ็บกี่ราย เสียชีวิตกี่ราย น่าจะมี นะเพราะฉะนั้น ในรอบปีเท่าไหร่ นะถือว่าสูงสุดนะงั้นอย่างอื่นก็รองลงมานะครับสูงสุดนะ ทีนี้มาดูช่องนี้นะช่องนี้สาเหตุผู้เสียชีวิต จากขนส่ง ถูกทำร้ายด้วยวิธีต่างๆพลัดตกหกล้มทำร้ายตนเองด้วยวิธีต่างๆ อุบัติเหตุจมน้ำ อะไรก็มีไล่ลงมาเรื่อย นะครับ การเสียชีวิตนะครับ ทีนี้มาดู อันที่ห้าบ้าง นะสาเหตุการจราจรทางบก นะทีนี้จากสิ่งแวดล้อมนะครับ จากสิ่งแวดล้อม นะก็เป็นเหตุได้ นะเช่น อะไรล่ะ สภาพถนนอาจจะไม่ดีต่างกันฝนตกถนนลื่นหมอกลง ถนนลาดชันเกินไป อะไรเนี่ยมากมายนะทีนี้สิ่งแวดล้อมนี่ก็คือสภาพถนน สภาพถนนต้องออกแบบมาแล้วใช่ไหม เขาต้องออกแบบมาแล้ว ถนนลอยฟ้าถนนใต้ดิน ถนนขึ้นเนินสูงลง ต่ำ นะสภาพถนนเนี่ย มันก็เป็นไปได้ บางคนไม่เคยชินเส้นทางไม่เคยไปเกิดได้ไหมอุบัติเหตุ เกิดได้นะ แล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศ หน้าหมอกก็เกิดขึ้นเยอะแล้ว อุบัติเหตุ หรือจากมนุษย์คิดว่าเป็นธรรมชาติ จุดไฟข้างทางเนี่ย พอมีฟันไฟมากเนี่ยก็เกิดได้แต่อันนี้เป็นสภาพของ ดินฟ้าอากาศ เทศกาลต่างๆ พฤติกรรมของคน มีมากมาย นะบางคนไม่พอใจมั่งบางคน คิดร้ายปองร้ายบางคน อยากได้ทรัพย์สิน นะ จี้ปล้นรถนะเกิดอุบัติภัยได้ นะหรือไอ้ประเภทชอบกว้างกระจก ใช่ไหม หวังปองร้ายหวังเอาทรัพย์สิน นะครับ เพราะนั้นพฤติกรรมของคนเนี่ยมันมีมากมาย กดผิดแล้ว ต่อไปปัญหาการอาชญากรรมอาชญากร นะบางคนถูกหลอก ฆ่าตายในรถบ้าง หรือลงไปในน้ำบ้าง นะปัญหาอาชญากรรม ปองร้ายพวกปองร้าย นะเมื่อก่อนไม่มีรถไม่เป็นไรพอมีรถแล้วเสียชีวิตเลย นะก็สาเหตุมีมากมาย